เทคโนโลยีไปไกลแล้วค่ะ เหลือที่เราจะทำยังไงให้เราไม่กลัวเทคโนโลยี แล้วเราก็ใช้เทคโนโลยีให้มีประโยชน์
ประชาชนก็ต้องช่วยเราด้วยนะคะ ถ้าเราระบบดีท่านเปิดประตูบ้านพูดง่ายๆเราทำระบบดีหมด แต่ท่านกดคลิกเปิดประตูบ้านที่เราทำทั้งหมดจบเลยนะคะ ก็คือเขาสามารถเจาะระบบเข้ามาได้
เรายังไม่ค่อยไว้ใจว่าภาครัฐเก็บข้อมูลเราดีขนาดไหน มันเลยทำให้เราตอนนี้เวลาจะให้ข้อมูลอะไรเรา protect ตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ใส่ใจว่าข้อมูลเราอะมันไปตกอยู่กับใครบ้างอะไรเงี้ยอยากให้รัฐมีมาตรการหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เรามั่นใจว่าเขาสามารถเก็บรักษาข้อมูลเราไว้ ในส่วนที่เรามั่นใจไว้วางใจได้ หรือว่ามีเจ้าหน้าที่แอบเอาข้อมูลไปขายเงี้ยงั้นก็ไม่โอเคเหมือนกันครับ
บางทีเราอาจจะโดนแก๊ง call center อะไรเงี้ยเหมือนที่มีข่าวเนาะก็โทรมาเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่อาจจะต้องเสียเงิน แต่บางทีมันสร้างความรำคาญกับเรา เพราะว่าเหมือนข้อมูลส่วนตัวเราแบบรั่วไหลไป อยู่ดีๆมีอีเมลเราอยู่ดีมีเบอร์โทรเรา มีเบอร์แปลกๆโทรมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆอยากให้ทางภาครัฐให้ความสำคัญกับในด้านของ Social Security เยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าตรงนี้คิดว่าทุกคนก็คงกังวลเหมือนกันทั้งหมดเลย
ตอนนี้ภาครัฐเองเนี่ยค่ะเรามีกฎหมายหลายอย่าง หรือมีมาตรการหลายอย่างนะคะที่จะรองรับเรื่องความมั่นคง ความปลอดภัยทางไซเบอร์ การคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ซึ่งถามว่ากฎระเบียบเหล่านี้ หรือมาตรการเหล่านี้มีรองรับเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่เรากำลังจะสร้างขึ้นที่เป็นข้อกังวลมากกว่าก็คือการสื่อสารให้ประชาชนเกิดความไว้วางใจค่ะ เมื่อข้อมูลต่างๆมาอยู่กับภาครัฐแล้วนั้นน่ะการดูแลการรักษาข้อมูลจะได้รับการคุ้มครองอย่างดีใช้เท่าที่จำเป็นใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ข้อมูลของประชาชนมาฝากไว้กับภาครัฐค่ะ ซึ่งเรื่องนี้หน่วยงานภาครัฐต่างๆก็ถือว่าจะต้องเตรียมความพร้อมนะคะแล้วก็ต้องดำเนินการให้ได้ตามกฎหมาย
ความตั้งใจของกรมสรรพากรเนี่ยเรามุ่งหวังที่จะให้ผู้เสียภาษีที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยได้รับความสะดวกสูงสุดนะคะเรามีข้อมูลจำนวนมากที่สามารถให้บริการได้ สาระสำคัญก็คือเรื่องความมั่นคงปลอดภัยของตัวข้อมูล ที่เราจะเอามาให้บริการประชาชน เราต้องมั่นใจว่าประชาชนผู้เข้ามาใช้บริการเป็นตัวตนของเขาจริงๆ เมื่อประเทศไทยของเราเนี่ยมีระบบให้บริการยืนยันตัวตนหรือที่เรียกว่า Digital ID พัฒนาโดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย หรือระบบเป๋าตังกระทรวงการคลังนะคะหรือ NDID ที่เป็น Digital ID ของภาคธนาคาร ทั้ง 3 Digital ID เนี่ยเขามีการยืนยันตัวตนของผู้ใช้บริการที่น่าเชื่อถือทำให้เรามั่นใจได้ว่าถ้าเราไปเชื่อมกับระบบต่างๆเหล่านี้ผู้ที่เข้ามาใช้บริการของเราเนี่ยจะเป็นตัวตนคนนั้นจริงๆเราก็จึงนำข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยออกมาให้บริการให้เขา ตรวจสอบก่อนที่จะชำระภาษี ก็จะทำให้ได้รับความสะดวกมากขึ้น ด้วยจุดมุ่งหวังของกรมสรรพากรเนี่ยเราต้องการจะขับเคลื่อนองค์กรด้วยข้อมูล ทั้งด้านการให้บริการและการบริหารจัดเก็บภาษี เมื่อมีความมั่นใจในความมั่นคงปลอดภัยของการที่จะให้บริการข้อมูลได้เนี่ยเราก็จะต่อยอดบริการของเราเพิ่มขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกต่อไปในอีกหลากหลายรูปแบบ
ตอนนี้ก็ไม่ใช่แค่ประชาชนห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองนะรัฐก็ห่วงทุกอย่างเป็นข้อมูลความลับไปหมด รัฐก็ห่วงบอกว่าอุ้ยเอามา host กับเอกชนก็ไม่ได้จะทำ cloud ก็ไม่มั่นใจอันนี้ก็เป็น two way นะคะภาครัฐก็กำลังจะบอกว่าข้อมูลตรงนี้ไม่ได้เป็นความลับข้อมูลตรงนี้เป็นส่วนที่เราต้องมองว่าข้อมูลตรงส่วนไหนเป็นส่วนที่เปิดเผยได้ถ้าเรามองว่าตรงไหนที่เปิดเผยได้แล้วเนี่ย การจัดเก็บเนี่ยมันก็จะมีการที่ว่ามา sharing ในหน่วยงานเราถึงบอกว่าต่อไปนะบัตรประชาชนไม่ต้องมาซีหลอกอีกแล้วนะแชร์กันได้ไหมอะไรที่เราแชร์กันได้ตรงส่วนนี้ควรจะเป็นกำหนดกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนเรียกรู้จากตรงไหนบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านใบขับขี่เรื่องอะไรที่ควรเปิดเผยได้ระดับไหนในขณะเดียวกันเอกชนเหมือนกันข้อมูลอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นความลับเดี๋ยวนี้เรามีพรบส่วนบุคคลใช่ไหมข้อมูลส่วนบุคคลที่ PDPA ที่ทุกคนต้อง comply
ถ้าเราพูดถึงเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับหรือว่าเรื่องของการระมัดระวังในเรื่องของภัยที่มาจากทางเทคโนโลยีนะครับอย่างเช่นพวก Cyber Security หรือว่า cybercrime หรือว่ารวมไปถึงอาจจะเป็นเรื่องของการหลอกลวง หรือว่าเราเรียกว่า fraud นะครับอันนี้ต้องบอกว่าธนาคารเราให้ความสำคัญเป็นอันดับสูงสุด เราต้องมั่นใจว่าข้อมูลลูกค้าที่อยู่กับเราได้รับการปกป้องอย่างสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นเรามีทีมงานที่ดูแลเรื่องนี้นะครับเราลงทุนในเรื่องของระบบงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะป้องกันนะครับแล้วก็ในการที่จะตรวจสอบแล้วก็แก้ไขในกรณีที่มีเกิดเหตุการณ์ขึ้นได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นก็อยากให้ความไว้วางใจว่าเรื่องของภัยทางเทคโนโลยีเป็นภัยอันเรียกว่าอะไรเราให้ความสำคัญมากๆนะครับในการลงทุนต่างๆ ทั้งเรื่องของบุคลากร แล้วก็ระบบงานที่เราใช้ครับ
เราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้ตัวระบบของแบงก์รัฐทั้งหมดนะหรือแม้กระทั่งแบงก์เอกชน ก็จะมีตัวของ NDID ที่เป็นตัวของการที่เราจะไปแสดงตัวตนผ่านระบบของใบหน้าในการใช้เหตุผลเพราะอะไรฮะปัจจุบันนี้สิ่งที่คนกลัวมากกับระบบดิจิทัลหรือว่า Cashless Society ก็คือการที่มีการแฮ็กขาด Security ในระบบของออนไลน์ Cyber Security เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก
ekyc เนี่ยก็มาจากเรื่องของ Know Your Customer ซึ่งปกติเนี่ยในวงการสถาบันการเงินเขาใช้กันอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเวลาเรามาเปิดบัญชีเนี่ยเราโดยดูหน้าดูตาดู ดูว่าตรงกับบัตรประชาชนหรือไม่ แต่ทีนี้พอเป็นอิเล็กทรอนิกส์ ekyc ปึ้งเนี่ยทุกอย่างมันอยู่บน format ของอิเล็กทรอนิกส์ทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการยืนยันตัวตนแบบหลายแบบแบบ passive ก็คือหน้านิ่ง ๆ ได้หรือแบบ cooperative คือต้องมีส่ายหน้าเงยหน้า ให้รู้ว่าไม่ใช่robot นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องของ security เนี่ยก็มาจาก mapping ของอัลกอริทึมทั้งหลายนะคะจากส่วนของโครงหน้าของคน แล้วก็ในเรื่องของชั้นความปลอดภัยก็จะมีมาแทรกตลอดนะคะในแง่ที่ว่า make sure ได้ว่าเทคโนโลยีตรงนี้ถูกการันตีแล้วจาก third party software แล้วก็ใครที่จะมาเอา ekyc มา apply เรื่องพวกนี้ค่ะก็จะมีกฎกติกาว่าต้องดูจากอะไร ในการที่ปกติที่เปิด Open Account เปิดบัญชีธนาคาร เราก็ต้องมี ekyc ตรงนี้ค่ะ ก็จะทำให้เราเกิดเปิดบัญชีเป็น digital banking ได้ใช่ไหมคะที่ว่าเป็น virtual ไม่ต้องมีสมุดก็มีส่วนช่วยในการที่ทำให้ธุรกรรมเกิดขึ้นได้ง่าย แล้วก็สามารถอำนวยความสะดวกในการดำเนินธุรกิจค่ะ เทคโนโลยีไปไกลแล้วค่ะ เหลือที่เราจะทำยังไงให้เราไม่กลัวเทคโนโลยี แล้วเราก็ใช้เทคโนโลยีให้มีประโยชน์ แล้วก็คุ้มค่ากับการที่ทำธุรกิจนะคะ เพื่อร่นระยะเวลาในการทำงานค่ะ
ประเด็นสำคัญเลยก็คือเรื่องของผู้บริหารเมืองนะครับต้องมีความเข้าใจในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการพัฒนาเมือง
เราก็เอาเรื่องของ Social Innovation เข้าไปจับ ตั้งแต่วางผังเมืองวางพื้นที่ การหนึ่งการมีส่วนร่วมของคนพัฒนาเมือง หรือคนที่ออกแบบ แล้วก็ออกแบบเปลี่ยนสภาพของคลองแม่ข่าจนปัจจุบันนี้เป็นสถานท่องเที่ยวที่มีความสำคัญ